กินแล้วกินแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง bossbamชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดงัว บ้านนาไฮใหญ่อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญเด้อจ้า
โอ้ย
มื้อนี้เป็นตลาดนัดวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้อง วันจันทร์นี่งัวก็สิบ่หลายส่ำวันพุธเด้อจ้า เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ว่าตัวสีขาวคนน่ะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่า
นี่ยางไปทาง
เขาเจ้าเมือหลายแล้วยังเพราะว่าแม่น้อยก็มาประมาณโมงกว่าเนาะจ้า
6 โมง6 โมงเช้า
แต่ว่าตลาดน่ะ ก็เริ่มประมาณ
ตี 3
ตั้งแต่ตี 3เหมือนเดิมจ้า
เสียบวช เสียบวชเนี่ย
งัวก็สิบ่ค่อยหลายเด้อจ้าเด้อ
ว่าหายไปนี่
วันพุธ
ไม่ไป
วันพุธจั่งหลาย
อยู่นี่แหละ
<laughs>
ร้องอ่ะ เอ้ย ไปรุ่น
อิหยังลูก
ว่าดี
<laughs> จ้า มื้อนี้เขาเจ้าได้เมือหลายแล้วบ่จ้า
เขาก็รถเขาก็เข้ามื้อนี่มันสวยเขาสวยมื้อ
โอ้มื้อนี้เข้าสวย แต่ว่าวันจันทร์บ่ค่อยหลายส่ำวันพุธเนาะจ้าเนาะ
แม่นๆมันพูดหลายกว่านี้
อืม
งัวกันใครอยู่เด้อ
จ้า โอ้ยแต่ว่าสองตัวนี่งามคักนี่ล่ะ
นี่ในห้อยเพิ่นจูงอยู่นี่
โอ
เพิ่นบ่กล้าผูกไว้
้
สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แล้วกัน หนูสัมภาษณ์เด้อ อยู่บ้านใดก็จ้า
มันสูงครับ
บ้านโนนสูงเฮานี่ใกล้ๆนี่
ครับมันสูงใกล้ๆครับ
โอ้ ฝากเบอร์โทรไว้แน่จ้า
093ครับ
093
461
461
8851
8851 ชื่อว่าหยังก็จ้า
พ่อใหญ่ตุ๋ยพ่อใหญ่ตุ๋ย พ่อใหญ่ตุ๋ย
พ่อใหญ่ตุ้ยโอ้
ครับครับบ้านโนนสูง
บ้านโนนสูง แม่นี่ท้องเท่าใดล่ะจ้า
40,000ครับ
40,000
40,000เมื่อ 15 เดือน
โอ้ย งามคักเนาะ
15 เดือน
แม่สาวบ่ในท้อง
เนี่ยสาวบ่ทันมีหยังไรเลยเสียงไร15 เดือน้
โอ
อายุ
อันนี้เป็นงัวกลางหรืองัวใหญ่
ใหญ่กลางไปห้าใหญ่แล้ว
โอ้ เป็น
น้อยอายุ
งัวกลางที่พัฒนาแล้วไปหางัวใหญ่เนาะ
ครับ ใหญ่
เป็นงัวหูแม่นบ่จ้านี่เขาเอิ้น
บ่เลยครับบ่ได้หูเลยครับ
บ่แม่นแม่นบ่
ปกติครับปกติ
โอ้ เป็นหูปกติ
ธรรมดา
โอ้ย งาม
หย่อน
ตัวแม่มันแต่นั้น
โอ้อันนั้นแม่ของอันตัวนี้
ครับ
แม่มันท้องเท่าใดละจ้ะแม่มันนี่
35ครับ
แม่35,000ลูกจัง40,000
ครับสมพันธุ์รอบไปละสมตัว มีพอพันธุ์พร้อม
โอ้มีพ่อพันธุ์พร้อมอยู่สวนนั่น
ครับ ครับ ครับบ่ได้จ้างหมู่ สมเอาเอง
อัน พ่อพันธุ์นี่ถ้าไปอันหยังก็ไปสมให้เขาเจ้าน่ะคิดเท่าใดก็จ้ะ
ตะไคร้ตะไคร้ครับ ตะไคร้ตะไคร้ขันมันไก่ก็ตามนั่นละถ้ากูก็ปกติก็บ้านสูงกว่า1,000
อืม โอ้
แต่สมมติว่ามาบ้านนาเวียงบ้าน ตกกลางเฮาจังสิมันก็พันกว่าบาทนะ
โอ้ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ตามตะไคร้ ครับครับครับไม่ใช่
แต่ว่าถ้านำบ้านเจ้าของก็ประมาณ1,000
1,000แกไป
จ้า
นั่นล่ะไปไกลไกลซุ่มมัน
โอ
สมให้สม้ซ้ำอีกทีนึงขันบ่ติด
ย จ้าถ้าบ่ติดก็ซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
จ้ะบ้านนี้ถ้าซั่วตอนที่งัวแพงๆนั่นถ้าโตประมาณนี้ราคาเท่าใดจ้ะ
ปีที่แล้วเคยขายได้50,000หัวรุ่น50,000กว่า
โอ้รุ่นนี้ 50,000 กว่า
มันน้อยครับน้อยนี่
อืม
ปีนี้มันก็เคยบ่เคยขายก็ขายที่30,000กว่าของห้อง40,000
30,000กว่า40,000อ๋อ 40,000 นี่คือต่อรองได้
ครับประมาณนี้ ต่อรองได้
จ้ะ
รับส่งพร้อมกันบ่ไกล
จ้ะคันบ่ไกลก็ส่งฟรีแม่นบ่
ส่งฟรี100 โลลงมาส่งฟรีถ้าราคาถือกัน
โอ้ร้อย โอ้100โลลงมาส่งฟรี
ครับราคาถือกัน
ราคาถือกันก็ส่งได้
คุยกันได้ราคา
จ้ะ
ครับ
คันเกิน100โลก็มีค่าส่ง
ก็ว่ากันไปอีก คิดกิโลละไปอีก
อืม จ้ะ โอ้ยงามคักเนาะเลี้ยงงัวมาหลายปีแล้วบ่จ้ะ
โอ้ยก็เลี้ยงมาเว้าขึ้นเลี้ยงแต่จะหูจักคว่ำพุ่นละเลี้ยงมา
โอ้
แต่เลี้ยงจะหูจักคว่ำแต่2-3 ปี4 ปี5 ปีพุ่นละ
โอ้แต่เป็น
แต่ว่าค้าขายมานี่อายุ13 ปีออกเรียนมาโลดแต่ที่จบป.4 เนาะ
จ้า
13 ปีโลดแต่นี่ก็63 ปีเลยจักปี
โอ้ยตั้งแต่พู้น <laughs> แต่
อยู่วงการแบบนี้บ่เฮ็ดหยัง
เป็น บ่าวน้อยโอ้เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวนี่
ครับบ่ได้เฮ็ดหยัง
อันหนูถามแหน่แต่พัดเลี้ยงมานี่ มันเป็นตาไปได้อยู่บ่วงการงัวควายเรา
มันก็ไปได้เด้แต่มันก็บ่เศร้าแต่บ่รวยบ่ทุกข์บ่รวย
โอ้มันก็หมุนเวียนกันไป
ก็บ่ได้ขายหน้ามาซื้องัวจักเที่ยก็ขายแต่งัวซื้องัว บ่ได้ขายดินขายดอน้ว่าง่ายๆ
โอ จ้า
บ่เคยขายหน้ามาซื้องัวจักเที่ยแต่บ่เกิดมา
อืม
แต่หาเงินยืมธ.ก.ส.มาซื้อ
แต่ว่า โอ้มาซื้องัวไว้นี่บ่
ก็ เอารอบปีก็ส่งพระเจ้าก็ซื้องัวต่อมาอีกไปเรื่อย
โอ้
ก็บ่ทุกข์ก็บ่รวย
จ้าก็พออยู่ได้
ครับก็พอได้กิน60กว่าปีก็พอได้กินแขวจนบ่มีแล้ว
อืม
บ่ได้สองต่อเมีย
บ่
อืม <laughs>
เอาผู้เดียวยังยากอยู่ ข้านเว้านำ
เออ
แต่ของยากอยู่
บ่
อาจารย์ อันนี้อธิบายให้ฟังว่าความจริงนะว่ามัน
โอ้ จ้า
ว่าเอ้ยรวยเว้ยข้างัวบ่ได้พี่ยังกินบ่แม่น
จ้า
แต่มีตัวลุบตัวใด
โอ้มันก็แล้วแต่โต
เนี่ยจะไป ถ้าเราเลี้ยง
บ้านนี้เลี้ยงไปเรื่อยๆหรือว่าเลี้ยงแบบซื้อมาขายไปนำจ้ะ
คือว่าพอนี่ คือว่าพอมีตัวข้างไว้มีแต่ขายบัดดีบ่ดีพอขายเบิดทุกตัวงัว
โอ้แบบว่าอัน
ที่บ่เคยว่าเอายั่งไว้ยั่งไว้บ่ยั่งถ้าให้ราคาดีคือขายงามบ่ได้ก็ขาย
โอ้บ่ยั้ง โอ
จังซั่น้นะ
ถ้างามปานใดก็ขาย
เปรียบเทียบว่าบ่ยั่ง
ถ้าเขาให้ราคาดี
ให้ราคาดี
เราก็หาไปใหม่
หาไปใหม่ถือว่าเฮาบ่เอายั่งไว้แถมืที่ราคาคือขายโลด
อ ม จ้ะ โอ้ถ้ายั้งไว้มันก็โอ้ยสิคือพวกหนูนี่ล่ะเออมันขาดทุน
มันสิว่า มันขาดทุน บางเทียขันม่านมาขันบางเทียออกลูกมาว่าตั้งใจว่าสิออกลูกมาตัวแม่งามสีแดง ออกมาผัดกันการซ้ำบาดตัวผู้ซ้ำ
จ้ะ อืม
รูปหลาย มันรูปหลาย
อืมก็เลยเลี้ยงแบบซื้อมาขายไปดีกว่า
ถ้าตอนสมัยบ่อยตะกี้ ซื้อมาสังสี่กับ40,000กว่า
จ้ะ
อยู่มาอยู่พ่อมัน สมหมุนหนึ่งอุบลตะกี้สมมันลูกประมาณ7-8 เดือนสักให้180,000
อืมให้
เขาบ่ขาย
180,000บ่ขาย
ผู้เขาเจ้าบ่ขายก็บ่ขาย180,000ก็บ่ขาย
จ้ะ
มาสิลงมาร่วมแล้วเอาลงมา3
อืม
ตัวก็บ่ได้ขายเลยเพราะ50,000ก็เป็นรูป้
โอ ก็เป็นรูปไปเลย
อย่างสั้นรูป
โอ้จั่งซั้นก็มี
ถ้าคือขายรวด
อ
ไอ้คือขายอย่าไปืแพงมันน่ะนะหาซื้อเอาใหม่
ม จ้ะ
แต่ผู้ใดแพงคือรูปหมดงัว
โอ้ยควายก็สิคือกันเดะเนาะ
กล้วยกันกล้วยแห้งแพงแห้งขึ้นสูงกล้วย
ก็สิ อืม
แห้งขึ้นสูงหากล้วยแห้งขึ้นหลาย แล้วมันก็ลงมาหลายบาท
จ้ะขึ้นหลายก็ลงหลายเนาะ
คือพอบริยังเพราะว่าบริยังงัวไว้ก็บ่ขาดทุน
อืม
สูสีได้ทุนก็ขาย
จ้ะ
รูปเนี่ยก็ขายคือกัน
จ้ะแล้วแต่สถานการณ์เราเนาะ
ให้ รูปก็ขายตัวเป็นตัวรูปก็คือ
โอ้
ก็รูปก็ยามัน
จ้ะ
รูปไม่ได้ก็บ่ทันได้ขาย สั่นนะมันเป็นอย่างนั้น
อืม มาเรื่อยๆแม่นบ่จ้ะมาตลาดนี่
มาเรื่อยๆไปเรื่อย
ทุกพุธทุกอันนี้เลย
คันว่าขึ้น
ทุกพุธทุกจันทร์นี่
ทุกพุธทุกจันทร์ว่านก็ไปได้ยุ่ม
อืม โอ้วันอาทิตย์
ภายใน 7 มื้อถ้าใน7 มื้อคันถ้าบ่อยู่ก็ไปคู่มื้อ7 มื้อนี่
โอ
แต่ว่ามันก็ไปบ่ได้มันเมื่อย
้ จ้ะ
เมื่อย
โอ้แต่อาทิตย์หนึ่งก็สิออกอยู่บ่ต่ำกว่า3มื้อแหล้วเนาะ
3 มื้อ 4 มื้ออยู่
โอ้
คันสุกก็ไปคำเตย ไปซั่นนะ
อืม
สุก
มีบ่จ้าแบบว่าอั่นพอซื้อมาตอนเช้านี่ล่ะแลงมามีคนมาถามซื้อมีบ่
มันหลายอยู่ตั้งเทียก็ซื้ออยู่นี่ขายอยู่นี่ก็มี
โอ้จับขายอยู่นี่เลย
ครับเคยได้อยู่นะ
โอ้ถ้าแบบมันคือตัวนี้มันคือ
ก็เคยขายคันก็ไล่ร้อยถึง200ก็ขาย
โอ
วันว่าเสียว 4-5,000ดอก
้ โอ้โอ้ส่วนใหญ่ซำพ่อหนูได้ยินเขาเจ้าว่าอั่นเอากำไร200 300นี่แหละแสดงว่าอีหลีติซั้น
นั่นล่ะแม่นคว มเขาเจ้า
โอ
บ่มีดอกปั้นกันไปกินไปเล่มไปจังซั่นนะ
อื
แต่บ่ขาดกันก็ปันกันไปเรื่อมไป
ม โอ
อยากหากินไป
้
มันบ่นี่ดอก
เออแม่นอยู่มันก็บ่กี่ชั่วโมงเนาะได้
รวย ครับ
ถ้าไปเทียบกับผู้เขาเฮ็ดมื้อเบิดมื้อได้200
อยากได้ก็ปันกัน
300มันก็ไคกว่ากันอืมอืม
ครับมันก็เป็นกันนะมันใครกันบ่คือกัน
อ๋อโอ้ยความรู้ใหม่เด้นี่
ซื้อกันขายนะ
ความรู้ใหม่เด้นี่ ความรู้ใหม่ <laughs> พวก
ครับ ได้มากก็ขายงามมาขาย
อุ๊ยอุ๊ยย้าน
ได้มากงามแพงไม่บ่ได้มันขาดทุน
<laughs> โอ้
ขาย มันเป็นจังซั่นนะ
โอ้ยมื้อนี้มีแต่ผู้งัวงามๆเด้อมื้อนี้
มันก็มี
บ่ค่อยมีงัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ
บ่ค่อยมี
โอ้ยบ่ได้แท้เป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นจังซั่นนะ
ไผขายไผอั่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่อยากลุบ
ขาดทุนเบิด
ต้องเฮ็ดคือเพิ่นนี่เด้อแบบซื้อมาขายไปนี่
เกิดมันเป็นราคา มันก็บ่เป็นราคามันก็รูป
อืม โอ้สังข้อสำพ้อลางคนเพิ่นมาแต่ตี 3ตี 4
มาซื้อ
โอ้เพิ่นมาซื้อ
ครับ
มาซื้อล่ะโอ้
ซื้อมาขายน้ำน่ะซื้อน้ำขายน้ำ
จ้า โอ้เขาเจ้าจับกินอยู่นี่เลยก็มี
เราก็ซื้อก็ขายกัน
ว้า มันได้ขวัญเอ้ย <laughs> ตกใจ
มันชนบ่
โอ้มันย่างมาคือจั่งเจ้าซ่อนนี่ โอ้ย
อืม
<laughs>
เอ๊ะจัง
โอ้ยย้านอยู่เดะนี่
ซื้อกันขาย
อืม
ยังมายังมายังมา
<laughs>
ลูกยานมันไหม
หนูก็ย้านแม่ก็ย้าน
ไปแล้ว
โอ้
ไม่หาย
โอ้ยถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ครับครับ ติดต่อโทรมามักตัวไหนมาเรียกเอา
จ้า จ้าอันมีมาเรื่อยๆแม่นบ่จ้านี่
มาเรื่อยอยู่หน้าก็มีอีกอยู่นะ
โอ้
แต่รับกันไปเรื่อยๆมั่ว
แม่นี่แม่ยก
จ้า
นั่นเอาตัวนั้นไปตัวนี้เอาตัวนี้ไปเองสินะไปเรื่อยๆไป
จ้า แบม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 ระวังเด้อ <laughs>
งานยืนมึงกับมึงทั้งหน้าทั้งหลังน้ำเนี่ยล่ะลูก
โอ้ เออหนูก็ย้านอยู่เด้ <laughs> เออ
เนี่ยคุณลุงไงลุงไง ฮะ เป็นจังซี่เหรอคุณลุง
โอ้
ฮะ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
มาส้มครับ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 
จ้า อ่ะพี่น้อง
มาประจำเลยคุณลุง
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
มาคือกัน